กลับมาติดตามใน Live นี้กันต่อนะครับสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งนะฮะแอดมินติ๊กยังคงเกาะติด บรรยากาศการทำงานของเจ้าที่กรุงเทพมหานครนะครับพี่ๆสำนักจัดการ มูลฝอยและสิ่งปฏิกูลสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร นะครับตอนนี้ก็ยังคงเร่งมือเต็มที่นะครับในการจัดเก็บขยะที่มาจากวัสดุ กระทงนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับ ทาง ปลัดกรุงเทพมหานครนะครับ ก็บอกว่า ปีนี้เต็มที่เหมือนเดิมนะฮะ เตรียมเจ้าหน้าที่ไว้203นายมั้งนะฮะ200จำนวน200กว่าคนนะครับเฉพาะใน แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ นะฮะ นะครับในดูเดี๋ยวดูนะครับ นี่เป็นเรือ ดักขยะนะครับแต่ว่าเรือลำนี้ทำหน้าที่ในการบดขยะ บดสิ่งปฏิกูลนะครับแต่อันนี้เป็นขยะที่มาจากกระทงนะฮะวัสดุธรรมชาตินะครับส่วนใหญ่ในปีนี้ จุดนี้เขาจะคัดแยกก่อนนะฮะว่าอันไหนเป็นขยะที่มาจาก กระทงลักษณะที่เป็นวัสดุธรรมชาติ นะอันนี้เขาก็จะไปทำปุ๋ยนะเอาไปทำปุ๋ยนะฮะไม่ได้ไปทิ้งเปล่าๆนะฮะกรุงเทพมหานครเอาไปทำปุ๋ยต่อนะฮะ รอดูนะครับนี่สายรถ6ล้อคันนี้นะครับ เขาจะทยอยเก็บเรื่อยๆนะครับทยอยเก็บเรื่อยๆ นะฮะปีที่แล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะไปถึง ตี 2เลยก็ว่าได้แต่ปีนี้นะครับพี่ๆเขาจะ เก็บกันถึงกี่ทุ่มกี่ยามนะฮะยังไม่รู้ แต่เชื่อว่าปริมาณ ขยะที่มาจากกระทงเนี่ย น่าจะลดลงเนาะ ไปดูกันหน่อยไปดูกันหน่อย ยกแล้วยกแล้ว เนี่ยนะครับก็ยังคงทำงานอยู่ทางพี่ๆสำนัก สิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับที่อยู่นี่ก็ยังไม่ได้กลับนะครับทุกคนยังไม่ได้กลับค่ำคืนนี้แน่นอนคืนนี้กะว่าจะได้กลับบ้านกี่โมงกี่ยามครับพี่
อ๋อสว่าง
สว่างปีที่แล้วอยู่ถึงกี่โมง
เช้าแล้ว
สว่างคาตาเลยว่างั้น โต้รุ่งเลยโต้รุ่งเลยนะครับอ๋อ ก็ นะครับอันนี้เพียงทางพี่ๆเขาก็ดู ในภาพรวมนะครับว่า ขยะเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อที่จะรายงานไปยังผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวตัวเลขเนี่ยนะครับน่าจะ สรุปได้ เช้าพรุ่งนี้นะครับชัวร์ๆเลย นะครับตัวเลขปริมาณจำนวนขยะ ที่เก็บได้ นะฮะมันจะมีอยู่3ส่วนเนาะนะครับส่วนแรกคือในแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับส่วนที่2ในสวนสาธารณะ ที่กรุงเทพมหานครรับผิดชอบ แล้วก็ในคลองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคลองแสนแสบคลองลาดพร้าว นะฮะ ก็ยังมีกระทงนะฮะเพราะฉะนั้นเขาแบ่งการทำงานเป็นหลักๆเลย นะฮะ ก็อย่างที่ได้บอกไป นะครับว่า ค่อนข้างที่จะใช้อันนี้เฉพาะจุดเดียวที่ผมยังมีหลายจุดนะฮะ สะพานพระราม8
ไม่ตัวเรือนะหมายถึงว่า
สะพานจุดสะพานพระราม8สะพาน ตรงไหนอะตรงสะพานกรุงเทพสะพานพระราม9นะฮะ แล้วก็ น่าจะมีหลายๆจุดด้วยกันนะครับที่เขา ล่องเรือนะครับใช้เรือท้องแบนเนาะนะฮะท้องแบนไหมนี่ <laughs> เรือของกทมก็แล้วกันนะฮะ ล่องเก็บอยู่แบบนี้นะครับทั้งคืนแล้วฮะ กระทงเข้ามาในเรือทางไหนอ๋อ เป็นคำถามที่ดีมาก ก็ ทางนู้นใช่ไหมเขาลอยกระทงใช่ไหมฮะทางนู้นในโป๊ะท่าเรือข้ามฟากหรือว่าโป๊ะเรือด่วนเจ้าพระยาตรงนั้นก็จะมีนักท่องเที่ยวมีประชาชนที่เขาลอยใช่ไหมฮะกระทงก็จะลอยมาในแม่น้ำเจ้าพระยาไหลไปเรื่อยนะครับก็จะมีเรือลำสีเหลืองๆเนี่ยนะครับเป็นเรือเก็บขยะ ของกรุงเทพมหานครนะฮะสำนัก สิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร ก็จะ ออกเรือไปนะฮะออกเรือไปไม่ได้ไปหาปลาออกเรือไปเก็บขยะที่มาจากกระทง นะฮะหรือว่าวัชพืชต่างๆ ขยะอื่นๆก็เก็บนะฮะเจอ แต่ว่าภารกิจหลักของนี่คือ เก็บกระทงนะฮะนี่เขาก็จะตักแบบนี้นะฮะจะตักใส่เรือ เก็บขยะของสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครนะครับพอได้ปริมาณที่โอเคแล้วนะครับพี่คนขับเรือนะพี่คนขับเรือก็จะขับมาผมพามาดูลูกเพจตามผมมาลูกเพจตามผมมานะฮะ มีคนถามผมก็จะพาไปดู นะฮะคนสงสัยว่า กระทงเข้ามาในเรือยังไง พอเรือเก็บขยะของกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาได้ปริมาณแล้วเขาก็จะมาจอดเทียบ อันนี้เราเรียกว่าเรืออะไรนะพี่ จ๋า
ค่ะ
อันนี้เราเรียกว่าเรืออะไรนะจ๊ะ
อันนี้เรือเก็บ เออ
เรือบด
ขนถ่ายและลำเลียงอ่ะ
ขนถ่ายและลำเลียงเนาะ ก็ลักษณะงานเนี่ยก็จะเป็นใช้เรือเก็บขยะลำเล็กนะฮะ เจ้าที่ประมาณ 3-4 คนนะฮะ ตะเวนในน่านน้ำเจ้าพระยาเนี่ยเก็บ กระทงเก็บขยะเข้ามานะฮะเสร็จแล้วก็จะมาเทียบท่า ก็จะมีเคนนะครับที่มีตัวตักเขาก็จะหนีบขยะที่อยู่ในเรือลำนั้นนะที่มาจอดเทียบเนี่ย จนหมด แล้วก็มาวางไว้แล้วก็คัดแยกนะครับคัดแยกว่าส่วนไหนเป็นขยะที่มาจากวัสดุธรรมชาตินะครับก็จะเอาไปบดอัดในเครื่องบดนะครับที่มีเจ้าที่กรุงเทพมหานครอยู่นะฮะ เป็นเครื่องบดอัดที่ทำให้กระทงเป็นใบกลมๆเป็นใบใหญ่ๆเนี่ยก็จะมาเป็น เล็กๆเล็กๆกันนะฮะเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการจัดเก็บการบรรทุกการลำเลียงนะฮะ เนี่ยก็จะมาบดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ขั้นตอนนู้นมาใส่เรือลำนี้นะฮะเห็นไหมฮะตักแล้วฮะตักแล้ว คนนู้นบอกว่ารอก่อนรอก่อน ก็เนี่ยฮะเขาก็จะมาใส่เรือลำนี้ไอ้ที่คีบเนี่ยที่ตักของเขาเนี่ยก็จะใส่ไอ้เครื่องบดอัดนะฮะเครื่องบดอัดก็จะ ใส่สายพาน มาหย่อนใส่ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะตักใส่บนรถบรรทุก6 ล้อ10 ล้ออะไรก็ว่าไปส่วนจุดหมายปลายทางจะไปไหนนะครับก็ ขึ้นอยู่กับการวางแผนนะครับ จุดนี้นะฮะไปหนองแขมไหมหรือว่าไปไหนไปอ่อนนุชไหมนะฮะ หลักๆก็เท่าที่ผมทราบนะแต่ว่าจุดที่จำกัดขยะกำจัดขยะของกรุงเทพมหานครเนี่ยหลักๆก็จะมีที่หนองแขมมีที่อ่อนนุชนะฮะเส้นลาดกระบังอ่อนนุชนะครับแล้วก็สุขาภิบาล5ผมไม่รู้ว่าไปที่นั่นด้วยหรือเปล่าแต่เมื่อกี้ข้อมูลจากทางปลัดกรุงเทพมหานครก็บอกว่าหลักๆไปนี่เลยอ่อนนุช นะครับ หรือไปที่หนองแขมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สำหรับคนที่ถามมาเห็นไหมฮะนี่ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนการเข้าวินนะ <laughs> นะฮะลำนี้หมดเสร็จปุ๊บก็ออกไปเก็บขยะต่อนะฮะลำนู้นมาลำอื่นมาที่ไปเก็บขยะจากที่อื่นมาที่อยู่ในละแวกนี้นะฮะเขาก็จะมาจอดเทียบ นะครับเพื่อรอให้เคน ตักขยะเนี่ยนะฮะคีบขยะจากในเรือมาใส่เรือคัดแยก นะครับ คีบใส่เรือคัดแยกเสร็จปุ๊บนะฮะก็จะใส่ไปในเครื่องบดอัด นะฮะทำให้เป็นชิ้นเล็กๆกันนะฮะก็อย่างที่ว่าไป ตรงนี้ก็ไปตรงนี้ นะฮะ ที่ถามว่าปีนี้พี่มีแต่ขยะวัสดุธรรมชาติเหรอครับ สมัยก่อนผมเห็นโฟมยังมีโฟมอยู่ไหมครับ อ๋อมีไหมเดี๋ยวพาไปดู ไอ้ขยะที่เป็นโฟมเป็นพลาสติกนะฮะ เขาเอาไปทำยังไง เขาแยกนะฮะเขาไม่ได้รวมกันนะครับกทมไม่ได้รวมนะฮะ เขาแยกออกมาแยกประเภทขยะ นะฮะว่าอันนี้เป็น วัสดุธรรมชาติเป็นพลาสติกเป็นโฟม นี่ อันนี้เป็นโฟม ปีนี้ฮะ เฉพาะในละแวกเวิร์กนี้นะ ผมยังไม่ไปดูเวิร์กอื่น อันเนี้ยที่เขาคัดแยกออกมาว่าไอ้เป็นโฟมพอเป็นโฟมเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอามาใส่เรือลำนี้ไว้ก่อน นะครับแล้วก็เขาก็จะมีกรรมวิธีในการย่อยสลายในการทำลาย ไอ้เจ้าขยะที่เป็นโฟมพวกนี้แน่นอนว่าพลาสติกหรือโฟมนะครับ การย่อยสลายของเขาเนี่ยยากมาก นะครับเขาอยู่ได้ หลายปีเลย นะฮะ หลายสิบปีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกรุงเทพมหานครเขามีขั้นตอนในการ กำจัด อย่างถูกวิธีนะฮะอันนี้เขารอเพราะว่าอันนี้ก็ถูกแยกออกมานี่เป็นขยะโฟมที่มาจากโฟม มาจาก กระทงที่ใช้โฟม ก็มีอยู่ไม่เยอะนะฮะถ้าเทียบแล้วนะจริงๆวัสดุในการใช้ลอยกระทงเราบ้านเราเนี่ยเรา รณรงค์มาหลายปีแล้วนะครับว่าให้ใช้ วัสดุธรรมชาตินะมันจะดีต่อแม่น้ำลำคลองมันจะทำให้บ้านเราน่าอยู่จะไม่ทำลายทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนะฮะก็คนไทยก็ปรับตัวนะฮะ สมัยตอนผมเล็กๆเนี่ยผมจำได้ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ย่าผมพาไปลอยกระทงนะฮะตอนนั้น เนี่ย สมัยตอนที่ผมเด็กๆนะ ย่าผมก็พาไปลอยกระทงผมก็อยากได้กระทงโฟม ที่เป็น โอ้โหเป็นสีเขียวสะท้อนแสงเลยนะ ถือไปนี่สาวๆต้องมองนะสมัยวัยเด็กเนาะนะฮะมันมีความคิดว่าอุ้ยฉันใช้กระทงแบบนี้ฉันจะดูเท่จะดูดีอะไรเงี้ยแต่ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะฮะยุคสมัยเปลี่ยนไปนะใครที่ยังใช้ กระทงที่มาจาก วัสดุ พลาสติกหรือโฟมนะครับเป็นคนที่เชยมากตอนนี้ นะฮะเป็นคนที่เชยมาก ส่วนใครที่ใช้วัสดุธรรมชาติ นะฮะ ก็จะดูดี ส่วนปีนี้ใครที่ลอยออนไลน์นะฮะก็จะดูเท่ขึ้นไปอีก ปีนี้เขารณรงค์ให้ลอยออนไลน์ใช่ไหมฮะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปครับคุณผู้ชมฮะ แต่ก็ ถือว่า ยัง มันเป็นประเพณีอะนะฮะ มันก็ยังขาดไม่ได้หรอกนะฮะเพราะเราทำมาทุกปีเนาะนะครับ ก็สำหรับการลอยกระทงเนี่ยนะครับ นอกเหนือจากการที่ เรามาเป็นคู่หนุ่มสาวหรือมากับครอบครัวมากับพ่อกับแม่มากับลูกมากับสามีภรรยานะฮะ นอกเหนือจากการคำอธิษฐานว่าขอให้เธอและฉันรักกันไปนานๆขอให้ครอบครัวมีความสุขเงินทองไหลมาเทมานะครับ นั่นคืออีกส่วนหนึ่งนะฮะแต่ ขนบธรรมเนียมไทยนะฮะในการลอยกระทงนั้นทุกคนเราทราบกันอยู่แล้วก็คือการ นะฮะการขอขมา ต่อพระแม่คงคานะครับเพราะว่าเรา อาจจะ ทำสิ่งสกปรกนะฮะลงไปในน้ำนะฮะหรือว่าทำไม่ดีหรือว่าอะไรเงี้ยนะฮะแต่ละปีก็นะฮะเราก็จะทำการลอยกระทงนะครับเพื่อขอขมา พระแม่คงคา นะฮะในคืนวันเพ็ญเดือน12นะฮะนี่อย่างหนึ่งนะฮะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ ต้องมีบ้างแหละนะฮะ ขอให้ปีนี้ฉันไม่โสด ขอให้ฉันได้คู่ในปีนี้อะไรเงี้ยลอยกระทงอะเนาะ <laughs> มีไหมมีไหม มีปีไหมปีนี้ใครจะโสดไหมที่ยังไม่มีคู่ลอยกระทง ใครยังไม่มีคู่ลอยกระทงมาลอยกับพี่ๆ กรุงเทพมหานครได้นะฮะพี่ๆเจ้าที่กทมนะฮะ <laughs> ก็จะมีเรือไม่ว่าจะเป็นเรือของตำรวจน้ำเรือของกรมเจ้าท่าเรือของอาสาสมัคร ป้องกัน บรรเทาสาธารณภัยเรือของปภ.นะครับก็จะมีการวิ่งตรวจตาในแม่น้ำนะครับแต่ว่านี่ผมเห็นเจ็ตสกีนี่ไม่รู้ว่าหน่วยไหนนะฮะอาจจะเป็นนักท่องเที่ยว นะฮะก็ มีเจ็ตสกีด้วยนะครับ แต่ก็หลักๆก็มีเจ้าที่คอยตรวจตาดูความเรียบร้อยนะครับดูความปลอดภัยให้กับประชาชนหรือนักท่องเที่ยวที่เข้ามา ลอยกระทง ในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับ เนี่ยก็ผมจะให้ดูภาพรวมนะฮะไกลๆเห็นไหมฮะก็จะมีเรือที่วิ่งเข้าวิ่งออก นะฮะเรือไปตักขยะมาก็วิ่งเข้าไปเอาขยะไปส่งนะครับเรือที่ทำหน้าที่ คัดแยกขยะ นะฮะย่อยสลาย ขยะก็ทำหน้าที่รถบรรทุกก็รอ นะฮะเอาไปทิ้ง ไม่ได้เอาไปทิ้งนะฮะเอาไปกำจัด เอาไปย่อยสลายนะครับแต่ว่าส่วนขยะที่มาจากกระทงกรุงเทพมหานคร บอกว่าเอาไปทำปุ๋ยอาจจะเป็นปุ๋ยหมัก นะฮะก็ว่าไปปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยหมักก็ว่าไปนะครับเพราะว่าสิ่งของพวกนี้มันสามารถเอาไปทำปุ๋ยได้เนาะเพราะมันเป็น ต้นกล้วยเป็นใบกล้วย นะฮะวัสดุธรรมชาติ ตอนนี้มีใครดูอยู่แล้วก็ลอยกระทงกันอยู่ตอนนี้บ้างนะครับแนะนำหน่อยใน ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ตั้งแต่ สะพานพระราม8มาสะพานพุทธ สะพานสาทร ไปทางเอเชียทีค บรรยากาศที่นั่นเป็นยังไงบ้างนะครับคนลอยกระทงกันเยอะไหม พูดคุยกันหน่อยให้ข้อมูลแอดมินหน่อยเป็นยังไงบ้าง ลอยกันอยู่ที่ไหนนะฮะบอกแอดมินบ้าง แอดมินไม่ได้ไปหาหรอกแอดมินถามเฉยๆ <laughs> นี่ครับก็ ออกเรือไปเก็บขยะ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้กันละกันเดี๋ยวว่ารอสัก ดึกๆหน่อย นะครับ ให้ได้ตัวเลขที่ชัดเจนแล้วก็เดี๋ยวจะรายงานเนาะ ว่าปีนี้ขยะเป็นยังไงขยะที่มาจากกระทงเป็นยังไง เนี่ยครับขยะก็ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องเนาะ นะฮะ โอเคครับลูกเพจพอจะ เห็นภาพรวมแล้วก็เข้าใจการทำงานของทางเจ้าหน้าที่หรือยังครับว่า เขาทำงานกันยังไงนะครับเนาะ พอเห็นภาพแล้วเนาะนะฮะ <laughs> อุตส่าห์ขับ มอเตอร์ไซค์มาจาก นู่นเลยนะ รามอินทราเนี่ยมาสะพานพุทธ มาดูว่าเก็บขยะนะครับก็อยากจะให้ ประชาชนได้เห็นอยากจะให้ลูกเพจได้เห็นนะครับว่า จะบอกว่ายังไงดี คือผมอยากจะบอกว่าการลอยกระทงเนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วล่ะนะครับมันเป็นประเพณีไทยนะครับแต่นะครับก็อยากจะ ขอความร่วมมือ นะฮะ ให้ใช้วัสดุที่มาจากธรรมชาติ กันให้หมดนะครับเพราะว่า จนถึงปีนี้เองอ่ะปี2563เนี่ยนะฮะเท่าที่ผมจำได้ ประมาณปี 2520 กว่าๆเนี่ย พูดดูแบบตัวเองแก่มากเลยนะ คือผมเห็นภาพการใช้กระทงที่มาจากโฟมมันค่อยๆลดลงลดลงลดลงมันผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ20 ปี กว่าๆแล้วนะครับแต่ว่านี้ก็ยังเห็นการใช้วัสดุที่มาจากโฟมในการทำกระทงอยู่บ้างนะครับก็อยากช่วยกันรณรงค์นะครับปีต่อไปก็ใครที่ยังใช้กระทงที่มาทำมาจากโฟมก็อยากจะให้เปลี่ยนไปเลยนะฮะหรือว่าปีนี้เห็นว่าเรา ออนไลน์ใช่ไหมลอยกระทงออนไลน์ใช่ไหมนะครับสะดวกด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาดในแม่น้ำลำคลอง ในบ้านเราด้วยนะครับการลอยกระทง หนึ่งปีมีครั้งเดียวแน่นอนว่าไม่ว่าอันนี้ไม่ว่ากันนะเจ้าที่คงเขาไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับ ก็ ถ้าไม่ใช่การลอยกระทงนะครับเราจะรักษาแม่น้ำลำคลองรักษาทรัพยากรธรรมชาติในบ้านเราให้มันอยู่คู่ไปนานๆได้ยังไงบ้างนะครับบ้านใครอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองนะครับก็ช่วยกันรักษาความสะอาดไม่ทิ้งสิ่งสกปรกลงไปไม่ทิ้งขยะลงไปนะครับหรือว่าไปท่องเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปทำอะไรนะฮะก็อย่าทิ้งขยะ นะฮะทิ้งสกปรกลงไปแม่น้ำลำคลองนะครับทุกคนช่วยกันรักษานะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับด้านหลังผมนะครับก็จะอยู่คู่คนไทยไปตลอดนะครับแล้วก็จะ ค่อยๆสวยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่าเมื่อก่อนเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีสีดำคล้ำมากนะครับแต่ว่าหลังๆมานี้นะครับผมเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนาะนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาเริ่มมีชีวิตชีวาเริ่มมีจากสีดำที่แบบเป็นน้ำคลำอ่ะนะเป็นน้ำสีดำนะสมัยก่อนนะแต่ปีนี้เริ่ม หลังๆมานี่เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนั่นหมายความว่าคนไทยกำลังช่วยกันดูแลรักษาแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ช่วยกันดูแลไปตลอดนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็พามาดูบรรยากาศ ในส่วนแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยแล้วก็เห็นการทำงานของทางเจ้าที่ด้วยนะครับก็คืนนี้นะครับผม อาจจะอยู่แถวๆนี้สักพักหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเก็บภาพเพิ่มเติมนะครับปีนี้ผมก็ขอเป็นตัวแทนนะฮะแอดมินเพจอีจันก็แล้วกันนะครับทางเพื่อนๆทางแอดมินทุกคนนะครับก็ขอ ให้ลูกเพจของอีจันเนี่ยนะครับมีความสุขแล้วกันนะฮะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับใครที่ยังไม่ลอยกระทงก็ไปลอยซะเนาะนะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับ ลอยสิ่งที่ไม่ดีให้มันหลุดพ้นให้มันผ่านพ้นจากตัวเราและครอบครัวนะครับแล้วก็กลับบ้านก็รับแต่สิ่งดีๆนะฮะกลับเข้าสู่ครอบครัวกลับเข้าสู่ชีวิตของตัวเองก็ขอให้ลูกเพจทุกคนมีความสุขนะในปีนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนๆโอกาสดีๆอะไรนะครับอีจันนะฮะยังคงอยู่เคียงข้างแล้วก็ยังคงเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนอยู่เสมอนะครับก็สุดท้ายนะครับก็เป็นกำลังใจนะฮะให้พี่ๆนะฮะสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครทุกคนที่กำลังทำงานกันอยู่ตอนนี้นะครับขอบคุณนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศ ของเจ้าหน้าที่ที่กำลังเก็บขยะในแม่น้ำเจ้าพระยาที่มาจากกระทงลาไปด้วยภาพนี้ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย